สวัสดีครับผมหนุ่มหน้ามนคนไคแหน่ครับผมเมื่อนี้นะครับ ผมก็ได้ มีพี่น้องมายามมากหน้าหลายตานะครับ ผมตอนนี้ก็อยู่กับตากำอยู่กับพี่น้องนะครับทางอ่าน้องโจดนะครับ ผมเดี๋ยวมาเมืองนะครับว่า อ่ามีไผมาเนี่ยนะครับ ผมติดตามพี่น้องครับผม ตากำนะครับผมนะครับตากำนะครับไม่ผิดนะครับ นี่นะครับพ่ออ่าคุณพ่อโลนะครับ ผม อันนี้คุณพ่อ ปากกาปากกาทองนะครับ ผมแฟนคลับอ่าหลายนะครับผมพ่อปากกาทองกับคุณแม่ยังก่อนแม่
ย่าแม่ย่า
แม่ย่านะครับ
แม่ย่าขอขอบ
ผม โอ้มายามมือนี่มายามตากำนะครับเนาะมายามตากำนี่มาอย่างน้อยเนาะพ่อ
มาเอาวาวเพิ่นนี่แหละครับผม
อ๋อพ่อจะดีอยากได้อยากได้วาว เห็นวาวขึ้นดี
เห็นว่าวขึ้นดี
นะครับ นี่นะพี่น้องครับ ผมตัวนี้นะครับ
มีร่มเลยเหรอ
มีลมนะครับได้แลนแล้วเอาตะกำยกกับวาวมาให้มาผมตรงนี้พี่น้องมึงนะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับ ตัวหางแดงนะครับ ผมตัวท้ายแดง ตัวที่แข่งกับตลาดนะครับ ขึ้นไปแล้วไปเกี่ยวกันอย่างเทิงนะพี่น้องเด้อเพิ่นเห็นนะครับเมืองในคลิปแล้วเพิ่นว่าอุ้ยอยากได้หลายมักหลายนะครับ ก็เลยอยากได้อยากแบ่งปันนะครับ ผมตอนนี้ตะกำก็ได้แบ่งปันนะครับ ไปให้ทางอะไรอยู่ทางไหนก็พ่อ
ถ้าน้องจด
บ้านหนองโจดหนองโจดตำบล
พอ
โกกอนะพ่อเนาะ ตำบลโคกกออำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามของเรานะครับ ตอนนี้ได้แบ่งปันไปแล้วนะครับ ผมนี่ครับอ่าตัววาวเจ้าชู้หนึ่งเนาะตะกำ ตัวตัวแรกตัวชู้ตัวแรกก็แบ่งปันไปแล้วไปทางไหนก่อนตะกำ พิจิตรนะครับผม
นี่ยังบ่เหรอ
พิจิตร พิจิตรนะครับ ตัวแรกอ่าเจ้าชู้ตัวแรกก็ได้แบ่งปันไปแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวนี้ปุ่นแล้วครับ ไป ลองร้อยทั้งฝ่ายอยู่ทางปุ่นแหละครับทางพิจิตรนะครับ ผมแฟนคลับทางพิจิตรพอได้เมืองอยู่กับไปเมืองใดนะครับเด้อ อันนี้ก็ทางไผ่อยู่ทาง อ่าบ้านหนองโจดนะครับตำบลกกอนะครับ ผมก็สิไปลองร้อยเทั้งฝ่าหมดแล้วครับ ไป
แรงนี่ละ
เตือจรัสหมดแล้วเนาะ ธนูก็ อ่านะครับ ขันพยาบาลไป ประกาศนะครับ ไปหาก็อย่าตกใจนะครับเด้อ <laughs> เสียงดังแห้งนะครับพี่น้อง <laughs> ครับผมเอานะครับ พี่น้องตอนนี้ก็ทั้งน้องโจดนะครับ ผมก็ได้มาแบ่งปันไปหนึ่งตัวนะครับ ผมเป็นว่าวจุฬาหางแดงนะครับ ผมตัวนี้
มันม่วน
นะครับไปคำคำคุณคุณส่งคนหมานขึ้นดีๆแล้วพอเด้อ ครับผม
ครับ ครับผม
ครับผมเก็บนี้ก็ขอจบไปสำนี้สักก่อนนะครับ ให้แบ่งปันนะครับแบ่งปันธนูไปแบ่งปันธนูแบ่งปันบาวไปทั้งสองนะครับทั้งธนูทั้งบาวนะครับคลิปนี้ขอจบไปสำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ
ชมรมมักว่า